กับหลาย ๆ คนคือเพลงทุกคนดีมาก แต่ว่าสิ่งนี้มันเหมือนเป็นการบอกผมว่าเพลงของเรามันได้พูดกับใครหลาย ๆ คน แล้วก็เหมือนได้ reach ไปนี่หลาย ๆ คนจริง ๆ อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่านี่มันเป็นการันตีตรงนั้น แล้วก็รู้สึกว่าขอบคุณจริง ๆสำหรับ
ไม่ซึ่งเพลง Save ก็เป็นเพลงที่แบบเราตั้งใจทำออกมา
ครับ
มันถึงได้แบบตอบแทนเจฟ
ขอบคุณจริง ๆ ครับ
หลังจากนี้จะมีแบบว่า โปรเจกต์อะไรให้แฟนๆได้อัปเดต
ผมฝากซีรีส์ผมได้ไหม
ได้สิ
เดี๋ยวเราจะไปเจอกันไหม อะไรอะ
เอาจะไปเจอกันที่ไหน
<laughs> ผมไม่รู้ผมดูดอะไรหรือเปล่า แต่ว่าเอาเป็นว่าก็ฝากซีรีส์ผมผมกำลังทำซีรีส์อยู่ครับผมก็
เมื่อไหร่นะ
เดี๋ยวจะมีประกาศอยู่ในตารางเร็วๆนี้เชื่อว่าทุกคนจะได้เห็นกันครับผม
เออ อันนี้คือซีรีส์ที่หลาย ๆ คนรอคอยเนาะ
ใช่ครับคือซีรีส์ผมเรื่องนี้ผมเป็น Executive Producer เอง แล้วก็ลงไปอยู่ใน part ไม่ว่าจะเป็น writing part หมดเลยอะไรเงี้ย
เขียนบท
เขียนด้วย exec ด้วยเข้าไปห้องตัดด้วยอะไรเงี้ยเพื่อที่จะดูแบบทุกอย่างให้มันออกมาดี
โอ้
เพราะว่าไม่มีอะไรอยากทำเฉยๆ
นี่คือครั้งแรกครั้งแรกของชีวิต
passion ใช่ ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
มันเป็นไงบ้าง
มันจะเป็นยังไงบ้างคะ
เออตอนนี้เข้าไปอยู่
ก็ตอนนี้ยังไม่มีใครรู้ว่าใครแสดงเป็นอะไร
เออ
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เชื่อว่าพอรู้ว่าใครแสดงจะต้องตกใจมากแน่ๆ หวังว่า คนที่คุณก็รู้ว่าใครอาจจะอยู่ในนั้น
เอาแล้วตกใจแค่ไหนที่บอกว่าตกใจมาก
ก็รู้ว่าเฮ้ยอาจจะมีเจฟซาเตอร์หรือเปล่า ก็น่าจะรู้แล้วแหละ
ต้องมีสิต้องมีสิเออ
ครับผมนะ
แล้วคนอื่นๆก็รอประกาศใช่ไหม
ใช่ครับผมรอประกาศ
ให้รออีกนานแค่ไหนคะ
อีกไม่นานครับผมวันที่เท่าไหร่นะ วันที่ 15 มี
มิถุนา
วันก่อนหน้านั้นโปสเตอร์วันที่เท่าไหร่3ครับ วันที่ 3 ครับผม
อันอ๋อ
อันคือเปิดตัวปุ๊บพร้อมถ่ายทำเลย
เซอร์ไพรส์เบอร์หนักเลยครับ
โอ้
ใช่ผมก็เซอร์ไพรส์ด้วย ใช่ผมก็รอเพราะว่ามันจะออกมาเป็นยังไงยัง คุณว่า ที่มาถึงตรงนี้ได้ เพราะว่าทุกคน support จริงๆ แล้วก็หวังว่าจะชอบกันในโปรเจกต์นี้อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือเรียบร้อยหมดแล้วใช่ไหมเอ่ย
หรือว่าเพิ่งเริ่ม
ก็ เป็น initial stage เป็นเพิ่งเริ่มเริ่มครับผม
แล้วลงทุนเองด้วยปะ
ตอนนี้โดนกับ pilot ประมาณหนึ่งครับผม
เยอะยัง
ก็ใช้ได้อยู่ครับ
เออเพราะว่าเราทุ่มทุนสร้างเนาะ
ครับ ใช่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 เพราะว่าอยากให้มันออกมาเป็นแบบที่เราคิดเลย
อ่า
ไม่อยากแบบกักอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าเออมันควรจะเป็นแบบที่เราคิดไว้ว่ามันควรจะเป็นแบบไหน
มันจะออกแนวหนังไหม
ผมอยากให้มันเป็น cinematic มีความแบบรู้สึกว่าเออมันมีความดูเหมือนดูภาพยนตร์อยู่ แต่เป็นภาพยนตร์แบบเป็นซีรีส์อะไรอย่างเงี้ย
มันกี่ตอนนะกี่ตอนเอา spoil หน่อย
ยังบอกไม่ได้ยังบอกไม่ได้
วางแพลตฟอร์มยังเก็บ
ยังบอกไม่ได้เหมือนกัน
อ่ะหรือให้โอกาสขายลูกค้าได้เลยนะคะ
ครับผม ครับผมก็ใคร <laughs> ครับผมใครตอนนี้ก็แบบว่ามีคุยคุยครับผมสำหรับใครที่แบบสนใจในตรงนี้ก็สามารถเข้ามาคุยกันได้กับทีมงานสตูดิโอซัตเทิลครับผม
เออ
อันนี้คือผู้จัดท่านหนึ่ง
ครับผม สปอนเข้าได้ครับผมก็เป็นผู้จัดท่านหนึ่ง แล้วก็เป็นผู้เล่นท่านหนึ่งด้วย
เออ เออ
ครับผม
เอาทำทุกอย่างเลย
ครับผมฮะ
โอ้ยจะเก่งไปไหมคุณค่ะ
สนุกครับผมว่ารู้สึกว่าอยากทำเฉยๆไม่ได้มีอะไรมากเลย
อ๋อ
อะไรมันเป็น passion ที่ครับมานั่งทำมันแบบ
คือผมมาชอบดูซีรีส์ดูภาพยนตร์อยู่แล้ว มันมีภาพในหัวเราว่าอยากทำงานของเราออกมาเป็นไง มันเหมือนการ produce เพลงฮะ
เออ
อันนี้ produce เพลงมาแล้ว ลองมา produce ซีรีส์ดูบ้างทีว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหนอะไรเงี้ย
ขออย่างเดียว
ขอนอนอ๋อ
แนวไหน
ผมว่ามันเป็นแนวที่ โอเคมันมี part ของความเป็น
อ่า
thriller มันมีความเป็นของมันเป็นแฟนตาซีนิดนึง
โอเค
มันมี part ของความเป็นแบบ เฮ้ย มันไม่ได้ตึงขนาดนั้น มันมีความ relax ด้วย ความ romance ความ
เออ
comedy อะไรอย่างเงี้ย
เออ
มันต้องรอติดตามดีกว่า
นี่นักแสดงต้องแบบพูดภาษาอังกฤษด้วยได้ปะ
ไม่มีครับ เป็นภาษาไทย
เออ
แล้วก็ อยากให้ไม่ว่าใครอะก็สามารถดูและสนุกกับมันได้
แสดงว่าเป็นโปรเจกต์ที่เรามองว่าจะขายต่างประเทศด้วย
ผมจริงๆ ผมมองว่ามันเป็น global อยู่แล้ว หมายถึงว่า ไม่ได้มองว่ามันควรจะเป็นที่ไหนที่หนึ่งเลย ผมรู้สึกว่า world คือ stage อะก็หวังว่ามันจะออกไปถึงตรงนั้น
มัน challenge ตัวเองเยอะไหมกับการที่ทำอะไร
challenge มากเลยครับผมไม่คิดว่าผมต้องมาทำอะไรอย่างนี้ แล้วมันเร็วกว่าที่คิดไว้มากเอออยู่ดีๆแบบมันผ่านไปเร็วมาก แล้วอยู่ดีๆเรามาอยู่ตรงนี้ได้ไง แต่ว่าผมก็เชื่อว่าทุกอย่างมันสนุกอะแล้วเราทำด้วย passion มันก็คิดว่ามันจะออกมาดี
แต่หนังใหม่เราก็กำลังจะออกนี่เพราะว่าโปสเตอร์มาแล้ว
ใช่ ใช่ครับผม
อันนั้นก็ว้าวมาก
อันนั้นก็น่าจะว้าวนะครับผม ก็หลายๆเชื่อว่าหลาย ๆ คนก็น่าจะ ไม่รู้ว่าหนังเกี่ยวกับอะไร
อืม
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เพราะอยู่ในสวนทุเรียนรู้อย่างเดียวตอนนี้
ผมยังรู้ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวผมจะเผลอพูดออกไปนะครับผม เพราะฉะนั้นผมไม่รู้ครับผม
<laughs>
แต่ว่าหนังเรื่องนี้มีนักแสดงหลายๆคนที่แบบเก่งมากๆ แล้วก็เป็นเกียรติมากที่ เป็นเกี่ยวกับเรื่อง LGBTQ+ เนาะหวังว่ามันจะได้พูดแทน ใครหลายๆคนที่เป็น LGBTQ+ ว่าอันนี้message ที่สำคัญจริงๆ
ก็รอเนาะ
ครับผม
ถ่ายจบไปแล้วเนาะ
เรียบร้อยครับ
อ๋อเรียบร้อยโอเคขอบคุณค่ะเจฟ
ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณครับ
มาพี่ถ่ายรูปก่อนลูกมานะคะหนึ่งสองสาม
อ่ะกล้องนี้นะหนึ่งหนึ่งสองสาม